สวัสดีครับผม ตอนนี้เอารถออโต้ครับ คลิก ร้อยยี่สิบห้า i L E D นะครับคันนี้ รถบ้านมือเดียว รถสวยนะครับผม ไม่มีล้มชนหนักมานะครับ ตรวจสอบให้หมด เครื่องดีศูนย์ดีขี่ปล่อยมือได้แน่นอน ทดสอบให้หมดแล้วครับ เครื่องก็ดี ชุดสีก็มีริ้วรอยนะครับ นิดๆหน่อยๆตามการใช้งาน ชุดสีด้านซ้ายนี่มีรอยแตกนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับ เบาะก็มีรอยนิดหน่อย รอยขาดนิดหน่อยนะครับ ยางสภาพก็ยังได้อยู่นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้ายกทม รถสวยไม่ช้ำนะครับ ก็มีรอยนิดหน่อยรอยขูดขีด เครื่องดี ส่วนชุดข้างนี่ก็ตรวจให้หมดแล้วครับ สายพานสภาพยังดีๆเลยนะครับ เม็ดเปลี่ยนให้ น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนให้หมด เรียบร้อย ซื้อไปก็พร้อมลุยเลย ใช้งานได้เลย ท้ายเบาะก็ยังสวยนะครับ ไม่ช้ำ ไม่มีสนิมนะครับ ให้ดูไมล์นะครับ ไมล์เยอะหน่อยนะครับ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหกจุดหก นะครับ มี idling stop ตอนนี้เปิดราคาขายที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ใครสนใจก็โทรมานะครับ ศูนย์แปดห้า หนึ่งหนึ่งแปด ห้าเก้าเก้าห้า จัดส่งได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ครับผม